ใหม่ อีซูซุ ดีแม็กซ์ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด สถานีบริการน้ำมัน พี ที ให้ชีวิตไปข้างหน้าด้วยพลังของวันนี้ The All New Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี Life Always Progresses ปลุกสัญชาตญาณความสปอร์ตในแบบคุณด้วย Mazda สาม ใหม่ Feel the Drive All New Toyota Veloz ใช้ชีวิตไปด้วยกัน บูสต์ชีวิตให้เป็นหนึ่งเดียวกับโลกดิจิทัล Lamina Digital Boost Boost Up Your Life
สวัสดีครับ ผมสินธิรตินะครับผมเป็นประธานจัดการแข่งขันรายการ PT Maxnitron Racing Series นี้ครับผม ก็สำหรับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ เราก็มีหลากหลายรุ่นมากมายนะครับ ตั้งแต่ในรุ่นของ Eco Car นะครับ จนถึงรุ่นของ Super Car กันเลยทีเดียว แถมนะครับเราก็ยังมีรายการสุดฮอตอีกหนึ่งรายการที่เข้ามาเป็น Support Race ในรายการเรานะครับ นั่นก็คือรายการ Honda City One Make Race นะครับ ซึ่งเป็นรายการที่หลายๆ คนก็ติดตามกันอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมาวิ่งอยู่ในรายการ PT Maxnitron Racing Series แห่งนี้ครับ ครั้งนี้นะครับปีนี้เราจัดการแข่งขันทั้งหมด สาม อีเวนต์นะครับ หก สนามด้วยกันปรับแล้วเราก็ไปชิงแชมป์มาที่ประจวบนะครับ โดย สาม สนามนี้นะครับเป็น สาม สนามที่เราเลือกขึ้นมาเนี่ยไม่ซ้ำกันเลย ซึ่งสนามนี้เป็นอีเวนต์แรกนะครับจัดที่บีระเซอร์กิตอีเวนต์ต่อไปนะครับจัดที่บุรีรัมย์แล้วก็อีเวนต์สุดท้ายนะครับจัดที่ประจวบคีรีขันธ์ครับผมสำหรับแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตทุกท่านนะครับก็อยากจะฝากนะครับรายการ PT Maxnitron Racing Series ไว้ด้วยนะครับสามารถรับชมได้นะครับทางเพจ PT Maxnitron Motorsport ของเรานะครับ live streaming ตลอด สอง วันการแข่งขันนะครับสำหรับสนามนี้ชอบใครเชียร์ใครก็ฝากติดตามกันได้นะครับผมขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ ผมกรันสุวพงศ์นะฮะจ้ำนะครับนักแข่งจากทีม พี ที Maxnitron Motorsport ครับครับสำหรับที่เห็นอยู่นี่นะครับก็เป็นรถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งนะฮะ Generation ที่ หนึ่ง ก็เป็นรถที่ใช้ร่วมในการแข่งขันของ Thailand Super Series นะครับรุ่น จี ที เอ็ม นะครับก็เป็นรถที่ปรับแต่งมาสำหรับใช้ในการแข่งขันโดยเฉพาะพื้นฐานก็คือเป็นรถ Carrera Cup มาก่อนนะครับก็เรามาปรับเพื่อให้วิ่งเข้ากับรายการในบ้านเรานี้นะครับรถก็จะเป็นเครื่องยนต์ สามจุดแปด ลิตรยาง slick นะฮะแล้วก็ทุกอย่างก็เป็น full race มาจากโรงงานทั้งหมดครับรถคันนี้นะครับวิ่งในการแข่งขันรายการ Thailand Super Series รุ่น จี ที เอ็ม นะครับก็จะมีนักขับทั้งหมด สอง คนด้วยกันก็คือผมกับคุณสินนะครับซึ่งเป็นผู้จัดรายการ พี ที Racing Series นี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับรถคันนี้ก็เอามาเพื่อจะวิ่งโปรโมทงานแล้วก็วิ่งโชว์นะครับ สำหรับปีนี้นะเราก็จะมีการจัดการแข่งขันทั้งหมดสาม race ด้วยกันสามอีเวนต์ด้วยกันนะครับ
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
ท้าชนทุกอุปสรรคทางจะขรุจะขระไม่มีปล่อยพละแบกจนสุดกระบะเหนื่อยก็พร้อมจะฉะสู้ทุกขณะ
ฮีโร่คนธรรมดา พลังคนแกร่ง หัวใจฮีโร่
Mitsubishi Motors.
ให้ความเร้าใจพาเราก้าวข้ามทุกขีดจำกัด
ฟังเสียงจากข้างในและมองมุมใหม่ที่เหนือกว่า
ปลุกสัญชาตญาณความสปอร์ตในแบบคุณกับ Mazda สาม ใหม่
Feel the drive.
ความสุขของผมอยู่ในนี้
ไปทั้งบ้านก็สนุกทั้งบ้าน
เที่ยวเดียวจบ สบายสบาย
ทีมเดียวกันจะแยกกันได้ไงใช่ไหมล่ะ
ทุกวันมีความหมายเมื่อมีเราไปด้วยกัน All New Toyota Veloz ใช้ชีวิตไปด้วยกัน
อะไร ที่ขับเคลื่อนชีวิตคุณ พลังความมั่นใจที่ก้าวข้ามทุกอุปสรรค พลังความท้าทายที่เต็มเปี่ยม ให้ชีวิตไปข้างหน้าด้วยพลังของวันนี้ The All New Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี Life Always Progresses วันนี้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
ที่แรกก็คือที่พัทยานี้นะครับ ที่ที่สองก็คือที่บุรีรัมย์แล้วก็จะไปปิดกันที่ประจวบนะครับ ก็สำหรับสนามประจวบ Street Circuit นะครับ ก็จะเป็นสนามเฉพาะกิจที่จัดขึ้นมาโดยเฉพาะนะฮะเป็นการวิ่งอยู่ในตัวเมืองประจวบนะครับ อยู่ตรงช่วงเขาช่องกระจกนะฮะก็เป็นการจัดการแข่งขันในรูปแบบปิดถนนวิ่งนะครับ ก็ทำให้มีความสนุกและก็ท้าทายมากไปกว่าสนามทั่วๆไปแบบนี้นะครับ เพราะว่าโอกาสในการซ้อมของ นักแข่งต่างๆเนี่ยก็จะค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็เรื่อง run off area หรือพื้นที่สำหรับป้องกันรถหลุดออกไปก็จะค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นนักแข่งก็ต้องใช้ทักษะเพิ่มมากขึ้นในการขับสนามนั้น แล้วก็ประจวบกับเป็นพื้นที่ที่ติดกับชายหาดภูเขาสวยงามด้วยนะครับ การแข่งขันก็ทำให้มีคนนิยมชมการแข่งขันมากขึ้น ยังไงปีนี้ก็ฝากเชียร์ทีม พี ที Max Nitron Motorsport ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรายการ Thailand Super Series นะครับ หรือว่าในการจัดการแข่งขันของเราเองนะครับ พี ที Racing Series ที่จะมีทั้งหมด สาม อีเวนต์ในปีนี้ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมบิ๊กนะครับทิติพงศ์อาจินพัทราครับ อาอยู่สังกัดทีม พี ที Maxnitron Motorsport นะครับ รถที่ใช้ขับในการแข่งขันรายการนี้นะครับ ก็คือเป็น City One Make นะครับ ก็คือ Honda City One Make Race นะครับ ตอนนี้นะครับรถของผมนะครับได้มีการ set up โช้คแล้วก็ปรับปรับความแข็งความหนืด แล้วก็ความสูงอะครับ ได้ยกขึ้นมานิดนึงครับ ได้มีการฝึกร่างกายนะครับ ให้มันมีความฟิตนะครับ เพื่อที่จะมาทำการแข่งขันในรายการ Honda City One Make ครับ รถคันนี้นะครับผมได้ซ้อม ตอนมาสนามพีระนะครับสองวันนะครับ แล้วก็วันแรกอ่ะจะเป็นการ run-in รถคันนี้ครับ เพราะว่ารถคันนี้เพิ่งซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้ทำการ run-in เลย ก็เสียเวลา run-in ไป หนึ่ง วันเต็มๆครับ แล้วก็ได้ซ้อมจริงๆอ่ะอีกหนึ่งวันครับ สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ครับ ผมก็รู้สึกดีใจมากนะครับ ที่ทางทีม พี ที Maxnitron Motorsport ได้ไว้วางใจผมให้มาขับรถในครั้งนี้นะครับ ผมก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ได้มาในครั้งนี้ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เบอร์ หกสิบสาม และ หกสิบสี่ นะครับ เป็นทีม พี ที Maxnitron Motorsport นะครับ ฝากทุกคนเข้าเชียร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ